ผมเพชรพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม รวมเดือนครับ
เราซ้อมอยู่ที่
พีเคครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีเยอะ <laughs> หลายหลายคนที่ค่าย
ก็คือในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
25
เราสูงเท่าไหร่
สูง168
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
64 65
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ สไตล์ต่อยหมัด แข้งขาฝีมือ
แล้ววันนี้เราเจอกับ เด่นอุทัยเคยเจอกันไหม
ไม่เคย
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ก็มีแข้งขวา วงในก็มีเด้งตี
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ตามเกมไปเรื่อยๆก่อนนะ
ก็ไปตามสไตล์เนาะ อย่างไฟต์ล่าสุดเลยก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยล่าสุดต่อยไทยไฟโคราชครับ
ไทยไฟต์โคราช
ร่วมปีแล้ว
เราหยุดไปหมดเท่าไหร่เนี่ย
ปีนึงอะ
ปีหนึ่งเนาะพอต่อยไฟต์นั้นก็หยุดยาวเลยใช่ป่ะคือไม่ได้มาต่อยอีกเลยแล้วไปอยู่ที่ไหนมา
ใช่ครับ ไม่อะ ก็อยู่โคราชครับ
ก็อยู่ที่บ้าน
ช่วงนั้นเป็นทหารเลยครับ
อ๋อก็เลยหยุดต่อยไปก่อนคือไปรับใช้ราชการก่อนแล้วตอนนี้ได้กลับมาแล้ว
ครับ กลับมาแล้ว
ไฟต์นั้นที่ต่อยไทยไฟต์นั้นเป็นไง
ชนะครับชนะฝรั่ง
ชนะมาแล้วก็หยุดยาวเลยตอนนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ ก็ต่อย60 โลครับ
แล้วอย่างวันนี้ต่อย100
132ครับ
แล้วคิดว่าน้ำหนักนี่เรามีปัญหาไหมอย่างไฟต์นี้
ก็หยุดนานก็ช่วงนี้ก็ ต่อยใหญ่หน่อยครับไฟนี้
ก็คือจะอืดๆนิดนึงเนาะเพราะมันหยุดไปนานด้วยแล้วก็เพิ่งมาไฟต์แรกเลยคิดว่าร่างกายตอนนี้เราเป็นไง
หยุดนาน ก็ ดีดีพอประมาณครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
80
80ได้เนาะก็คือต้องมาขยับไฟต์หนึ่งก่อนอะเพราะว่าเรามันหยุดไปด้วยแต่ก็ไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
อยากคิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือว่าขาดน้ำหนักวันนี้
คิดว่าถ้าเกินก็เกินไม่เยอะ
ก็คือเหมือนกับเราคุมมาแล้วด้วยนะคือเหมือนมายืดเส้นยืดสายหน่อยถ้าเกินอ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วที่ตัดต่อยมาเลย
คุม มา ก็ เยอะพอประมาณ
หลักร้อยเนาะ
ครับ
ได้เนาะอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากพี่น้อง FC PK แสนชัยแล้วก็ แฟนคลับที่โคราชช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะถึงจะหายไปนานแต่ก็ซ้อมอยู่แล้วไม่มีปัญหาแน่นอน
เต็มที่ครับ ครับผม ครับ
ครับผมมากน้องชายครับผม